เราจะมีปัญญาดับกิเลสดังพระองค์ เราจะมีความบริสุทธิ์สะอาดซื่อตรงดังพระองค์ เราจะมีความเมตตากรุณาที่เฉียบขาดดังพระองค์ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
แต่จบแล้วเหรอ
ธัมโมเมนาโถ
ธัมโมเมนาโถ
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
โอ๊ย เจ็บหัว
สังโฆเมนาโถ
โมเมนาโถ
พระอริย
พระพุทธสงฆ์เป็น
สงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
ที่พึ่งของเรา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้า ขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้แจ้งแล้ว สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสา มิ ข้าพเจ้า ขอนมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์ส สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้า ขอนอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคนมกรังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอ นอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ
หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเส
ตังโฆปนาภะคะวันตัง เอ วังกัลยาโนกิติสัพโพอภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงาม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นแล กล่าวคือไปแล้วอย่างนี้ว่า อิ ติปิโส ภะคะวา แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหังเป็นผู้
ไกลกิเลสควรไหว้ควรบูชา สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว โลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ เป็นผู้ฝึกบุรุษที่ควรฝึกได้ ไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้ตื่นแล้วเบิกบานแล้ว ภะคะวา ติ เป็นผู้จำแนกแจกแบ่งพระธรรม ดังนี้แล หันธรรมยังพุทธาภิกิติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาธิคุณาภิยุตโต พระพุทธเจ้าเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยพระคุณ มีความเป็นพระอรหันต์อันประเสริฐเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีตนอันประกอบแล้วด้วยพระญาณและพระกรุณาทั้งหลายอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตัง พระองค์ใด ยังประชุมชนที่ดีให้เบิกบานแล้ว ตามลังวาสุโร ดังดวงพระอาทิตย์ยังดอกบัวให้บานเห อยู่ฉะนั้น วันทามหังตมรณังศิรสาจิเนทัง ข้าพเจ้า พระองค์นั้นผู้ไม่มีกิเลสเครื่องรบกวนผู้เป็นจอมแห่งผู้ชนะ ด้วยเสียงกล่าว โทโยสัพพปานินังสรณังเข มมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ปัทมานุสติฐานัง วันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้า ขอไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นผู้เป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหัสสะมิทาโสวา ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าแล พุทโธเมสามิกิสโร พระพุทธเจ้าเป็นนายใหญ่ของข้าพเจ้า พุทโธทุกขาสถาตาจา พระพุทธเจ้าเป็นผู้ กำจัดทุกข์ด้วย วิทาตาจาหิตัสสะเม เป็นผู้ทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้าด้วยพุทธัสสะหังนิยาเท เม สารีรังชีวิตังจิตัง ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระพุทธเจ้า วันทานุหังจาริสา มิ ข้าพเจ้าไหว้อยู่ จะประพฤติ พุทธัสเสวะสุโภทิตัง ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้าแล นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า
หืม
เอเตนะสัจ
ไปเยี่ยวอยู่นั่นไหมล่ะ
วัชเช นะ
พาลูกไปเยี่ยวข้างนอกไป
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี
ตรงข้างนอกอะลูกไป้เยี่ยวเลยไปตรงตรงข้างนอกเด้อ
วัฏ ยังสาธุสา
เลี้ยวเลี้ยวออกตรงข้างนอก ไม่ไม่ต้องไปถึงห้องน้ำเด้อลูกเด้อเข้าใจไหม
สเน ขอข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
ดูรถนะ ฮะ
พุทธังเท
ไป ไปไป
วันธ
พาน้องไปไป
มาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา บุญใดอันข้าพเจ้าไว้อยู่ซึ่งพระพุทธ